สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องสยามนี้มีเรื่องเล่า ช่องที่เล่าทุกเรื่องเกี่ยวกับสยามประเทศ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของประเทศสยาม ช่องนี้รวบรวมทุกเรื่องเอาไว้แล้วครับ กับสยามนี้มีเรื่องเล่าตอนที่ 972 เรื่องของครุฑที่เราควรรู้ ครุฑสามสีต้องรู้ก่อนซื้อที่ดิน มารู้จักครุฑในโฉนดที่ดิน แต่ละสีแตกต่างกันอย่างไร โดยทั่วไปแล้วหลักๆของสีบนครุฑจะถูกจำแนกออกเป็น 3 สีด้วยกัน โดยมีสีแดง สีดำ และสีเขียว โดยที่แต่ละสีนั้นมีความสำคัญ และหน้าที่ที่แตกต่างกันดังนี้ ครุฑแดงถูกใช้บนโฉนดที่ดินนส4เป็นเอกสารแสดงกรรมสิทธิ์ที่ชัดเจนที่สุด ซื้อขายได้โอนได้ถูกต้องตามกฎหมาย ก็อย่างที่เราๆส่วนใหญ่มีครอบครองกัน ก็เป็นอันนี้แหละ ที่ในเมืองเกือบจะทั้งหมดก็เป็นครุฑแดง ส่วนโฉนดหลังแดงก็คือเอกสารนส4ที่จะมีการระบุด้านหลังโฉนดว่า ห้ามโอนภายในระยะเวลา 5-10 ปี ต่อไปก็จะเป็นจำพวกหนังสือแสดงการทำประโยชน์หรือนส3จะเป็นหนังสือแสดงการทำประโยชน์ที่ออกโดยกรมประชาสงเคราะห์นะครับ โดยอาศัยอำนาจตามพรบ.จัดที่ดินเพื่อครองชีพ 2511 เป็นการจัดที่ดินในรูปแบบนิคมสหกรณ์ให้กับเกษตรกรที่เป็นสมาชิกไม่เกินครอบครัวละ 50 ไร่ โดยสีครุฑที่ใช้บนหนังสือแสดงการทำประโยชน์นี้จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภท ครุฑเขียวจะถูกใช้บนหนังสือรับรองการทำประโยชน์ประเภทนส3กเท่านั้น ซึ่งนส3กใช้เมื่อมีการออกหนังสือรับรองการทำประโยชน์โดยวิธีกำหนดตำแหน่งที่ดินในระหว่างรูปถ่ายทางอากาศ ครุฑดำจะถูกใช้บนหนังสือรับรองการทำประโยชน์ประเภทนส3และนส3ขโดยทั้งสองประเภทนี้มีลักษณะเป็นแผนที่รูปลอย ไม่มีการกำหนดตำแหน่งที่ดินที่แน่นอน หรือออกให้ในท้องที่ที่ไม่มีระวางรูปทางอากาศนั่นเอง สรุปสีตราครุฑบนโฉนดที่ดิน ที่ดินแต่ละแบบก็มีความแตกต่างกัน ทั้งการใช้งานและกรรมสิทธิ์ ดังนั้นก่อนทำการซื้อขาย เช็คเอกสารและสีตราครุฑกันให้ดีๆนะครับ จะได้ทำธุรกรรมได้อย่างสบายใจ อย่างไรก็ดี ควรมีการตรวจเช็คที่สำนักงานที่ดินทุกครั้ง ก่อนทำการซื้อขายที่ดินกัน ตรวจสอบกรรมสิทธิ์ทุกอย่างให้ครบถ้วน เพื่อหลีกเลี่ยงกลโกงที่มีอยู่ทุกรูปแบบ